ท่านรอซูลท่านให้คำแนะนำเป็นโอวาทนะครับอันนี้เกี่ยวกับเรื่องของหลักสุขภาวะของมุสลิมเราอยู่แล้วด้วย รอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าต่อไปนี้ใครอ่านเวลาใครไปเจอหรือเราได้รับทราบข่าว คนนั้นไม่สบายคนนี้เป็นไอ้นั่นคนนี้โดนไอ้นั่นอะไรก็แล้วแต่และโดยเฉพาะตอนนี้เราดูข่าวใช่ไหมครับเราดูข่าวฟังข่าว นะครับ
นี่หาไม่เจอ
มีพี่น้องจำนวนหนึ่งที่เขาประสบกับโรค ไวรัสโคโรนาเนี่ยนะพอเราอ่านข่าวนี้แล้วให้เราอ่านดุอาต้นนี้เลย อัลฮัมดุลิลละห์อ่าลองจดนะ อัลฮัมดุลิลละห์ เขียนเป็นภาษาไทยก็ได้นะใครเขียนเป็นภาษาอาหรับไม่ได้ก็เขียนเป็นภาษาไทย อัลฮัมดุลิลลาฮิลลาซี อัลฮัมดุลิลลาฮิลลาซี อาฟานี เคยได้นะสาคุณคุณละ อัลฮัมดุลิลลาฮิลลาซีอาฟานี อีนนะครับอักษรอีนอาฟานี มิมมา อัลฮัมดุลิลลาฮิลลาซีอาฟานี มิมมา อิบตะลากะบิฮิ เอาเวลาอ่านเชื่อมกันอ่านผสมเป็นประโยคก็อัลฮัมดุลิลลาฮิลลาซีอาฟานีมิมมับตะลากะบิฮิ อ้าวใครต่อได้ ต่อได้ไหมครับ อ่า อ่า อัลฮัมดุลิลลาฮิลลาซีอาฟานีมิมมับตะลากะบิฮิ วะฟัฎฎะละนี อะลา วะฟัฎฎะละนี อะลากะซีริน มิมมันคอละกะตัฟฎีลาอ่าเดี๋ยวผมอ่านให้อีกครั้งหนึ่ง อัลฮัมดุลิลลาฮิลลาซีอาฟานีมิมมับตะลากะบิฮิ วะฟัฎฎะละนีอะลากะซีริมมิมมันคอ ละกะตัฟฎีลาเนี่ยอ่านแค่นี้แหละครับนบีบอกว่าใครไปเจอหรือรับทราบข่าวความสูญเสียโรคภัยไข้เจ็บที่คนอื่นเขาโดนเขาประสบอยู่ พอเราเห็นแล้วเราอ่านดุอาต้นนี้ทันทีนะ อัลลอฮ์จะปกป้องเราไม่ให้โดนเหมือนกับเขา ตอนนี้เรารู้ข่าวคนนั้นเป็นคนนี้ติดเชื้อคนนั้นที่นั่นที่นั่นที่นั่นอะไรก็แล้วแต่เราอ่านดุอาต้นนี้แล้วขอกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัลลอฮ์จะปกป้องเราไม่ให้โดน โรคไวรัสโคโรนาอินชาอัลลอฮ์
อะไรมันมันก็อะไรนะ
ขอดุอา อ้าวอีกครั้งหนึ่งอัลฮัมดุลิลลาฮิลลาซีอาฟานีมิมมับตะลากะบิฮิวะฟัฎฎะละนีอะลากะซีริมมิมมันคอละกะตัฟฎีลา